โอเค ต่อนะครับ เหนื่อยเพราะว่าวิ่งกลับไปเอาผ้าขนหนูแล้วก็ชุดนอนให้ย่าอีกนะครับ ก็ถ่ายรถไฟเสร็จแล้ว211นะครับ ก็อย่างที่พูดไปในคลิปนี่แหละว่าโดน109แซงที่ทับกิจ นะครับ ก็2ขบวนนี้เนี่ยมันแซงกันอยู่แล้วเพราะว่า211ไปแค่ตะพานหินนะครับ แต่109ไปถึงเชียงใหม่ นะครับ โอเค ก่อนที่จะเข้าถกประเด็นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่8มิถุนายนนะครับ ซึ่งบางโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่ทุกโรงเรียนนะครับ บางโรงเรียนก็จัดกิจกรรมวันไหว้ครูนะครับ วันไหว้ครูเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ เขาเรียกว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าวันครูเนี่ยเรามักจะจำเสมอว่าวันที่16มกรานะครับ แต่เขาก็จะมีกำหนดการว่าแบบ อย่างเช่นวันที่8มิถุนายนวันไหว้ครูอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าอันนั้นเป็นวันครูเฉยๆแบบไม่ได้มีพิธีอะไรแต่เนี่ยมีพิธีจริงก็จะเป็นนักเรียนนะครับเนี่ยผมใส่ชุดเรียนอยู่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเพราะว่าผมยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ก็จะเป็นนักเรียนนี่แหละ จากในห้องนะครับว่าจะเป็นม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ก็จะร่วมทำพานนะครับ เพื่อนำพานเนี้ยไปให้กับคุณครูที่ปรึกษาของเรานั่นเองก็คือครูพ่อครูแม่นะครับ ถ้าโรงเรียนผมเนี่ยจะเรียกว่าอาจารย์พ่ออาจารย์แม่นะครับ บางโรงเรียนก็เรียกเหมือนโรงเรียนผมนะครับ ก็ได้ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าอาจารย์พ่ออาจารย์แม่เนี่ยก็เปรียบเสมือนครูคนที่สองเอ้ยไม่ใช่โทษ พ่อแม่คนที่สองของเราก็คืออยู่ที่บ้านเราเนี่ยเรามีพ่อแม่คนแรกอยู่แล้ว ไปโรงเรียนเราก็มี2คนอย่างเงี้ยนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็ นั่นแหละครับคลิปที่ลงไป3คลิปนั่นแหละก็เป็นบรรยากาศนะครับ คือผมเนี่ยเกือบแล้วนะครับ เกือบที่จะโดนยึดโทรศัพท์แล้วด้วยซ้ำนะครับ ถ่ายไปก็ระแวงไป เพราะว่าอาจารย์อยู่เต็มรอบๆเลย ผมก็ กลัวๆตอนแรกคือไม่ได้อยากถ่ายหรอกแต่ใจนึงเนี่ยต้องถ่ายให้ได้ เพราะว่าเหมือนเป็นการแบบว่าที่ผมถ่ายเนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะเอาไปแบบว่าทำให้โรงเรียนเสียหายนะครับ เป็นการโปรโมทนะครับ รุ่นพี่อะรุ่นพี่ที่จบไปแล้วก็ดี หรือว่าคุณครูเนี่ยที่เรียนอยู่แล้ว แล้วได้กลับมาโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งก็ดีนะครับ หรือบางทีเนี่ยนะครับเราจบไปแล้วแต่ว่าเราไปทำงานที่อื่นไปเป็นครูที่อื่นแล้วเราคิดถึงโรงเรียนนี้มากเลย ผมก็เป็นสื่อกลางในการถ่ายคลิปให้นะครับ นี่คือความคิดผมนะ เป็นการโปรโมทโรงเรียนด้วยว่าในรุ่นต่อไปเนี่ยอาจจะมีแบบรุ่นผมก็ได้นะครับ ก็คือที่ผมลงวันนี้เนี่ยผมลงไป3คลิป คลิปแรกก็คือเป็นการแสดงโชว์ลำนะครับเขาเรียกว่าร้อยดวงใจมากราบนะครับ ส่วนวิดีโอที่2เป็นตัวแทนชั้นม.3 นะครับ ขึ้นนำพานไปให้กับอาจารย์ที่ปรึกษา และคลิปสุดท้ายเป็นคลิปของผมเองนะครับ ก็คือม.6 เนี่ยแล้วก็ปวช3นะครับ เอาพานไปให้ครูที่ปรึกษาเหมือนกันนะครับ แบ่งเป็น2รอบ นะครับ ก็หลังจากนั้นเสร็จเนี่ยก็ ถ้าถามว่าในม.6 เนี่ยนะครับ ห้องไหนได้ที่1ผมพูดเลยนะห้องม.6/8 ส่วนห้องผมปวช 3/3 เนี่ยได้ที่2นะครับ นะครับพูดแค่นี้พอนะครับแค่2อันดับพอนะครับก็บางโรงเรียนก็จัดบางโรงเรียนก็ไม่ได้จัดจัดวันอื่นนะครับแล้วแต่ที่โรงเรียนเขากำหนดให้ นะครับโอเคก็ถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งมันเกิดขึ้นกับตัวเราถ้าเราทำด้วยความเต็มใจจริงๆนะครับแต่โรงเรียนผมเนี่ยนะครับ จะเป็นโรงเรียนที่แบบว่าเวลามีพิธีเนี่ยผมขอพูดนะไม่ได้แฉนะครับขอพูดจริงๆนะครับผมจะพูดในสิ่งที่ถูกต้องนะครับไม่ได้พูดโกหกแน่นอนนะครับโรงเรียนผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยที่ผมเข้ามาม.1 นะเงียบกิ๊บ นะครับแต่พอผมขึ้นม.4 ม.5 ม.6 มาเนี่ยโรงเรียนชทเปลี่ยนไปนะครับก็คือจากพิธีที่คนมันเงียบอยู่แล้วกับมีเด็กบางส่วนนะครับย้ำว่าแค่บางส่วนไม่ใช่ทุกคนนะครับคือคนที่ทำความดีก็ดีอยู่แล้วอะนะครับแต่ไอ้คนพวกเนี้ย นะครับกับคุย นะครับพออาจารย์พูดเงียบยังมีคุยเลยนี่คือโรงเรียนชทนะครับโรงเรียนผมเองนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วแหละ <laughs> นะครับเวลาเข้าแถวก็นักเรียนทั้งหมดจัดแถวแถวตรงอะไรอย่างเงี้ย นะครับโรงเรียนผมอาจจะไม่เหมือนโรงเรียนอื่นนะครับเมื่อวานก็เป็นไงบ้างนะครับเรื่องเมื่อวานนี้คงเดือดน่าดูเลยใช่ไหมล่ะนะครับโอเคผ่านไปเนาะเรื่องที่1ยังไม่เข้าถกประเด็นนะครับนะเรื่องที่2นะครับขอพูดอะไรบางอย่างนะครับ โอเคผมขอพูดอะไรบาง ช่างเขานะพี่เขาตกใจอะไรไม่รู้นะครับพี่เขาขี่รถผ่านนะครับผมก็สต็อปคลิปไว้ผมก็ดูเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับต่อผมเนี่ยนะครับเป็นผู้ชายเนาะผมพูดให้ท่านผู้ชมฟังนะผมไม่ได้เป็นเกย์เป็นทอมเป็นกระเทยนะครับผมเป็นผู้ชายเวลาที่ผมพูดเนี่ยเสียงจริงกับเสียงในวิดีโอเนี่ยมันต่างกันเลยบางคนหาว่าผมเป็นเกย์ด้วยซ้ำผมเป็นผู้ชายถ้าผมเป็นผู้หญิงผมก็เป็นอีกเพศนึงถูกไหมแต่ผมเกิดมาเป็นผู้ชาย นะครับผู้ชายนะแต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้คือน้องคนหนึ่งนะครับผมขอไม่เอ่ยชื่อนะครับเนี่ยน้องเขาเสียหายเนี่ยน้องเขาไปแจ้งความจับผมนะครับน้องคนหนึ่งนะครับบอกผมว่าตัวเองระวังหน่อยซึ่งไอ้สิ่งที่น้องพูดนี่แหละมันทำให้พี่รู้สึกว่าเองไม่ควรพูดคำนี้ด้วยซ้ำ เองเหมือนชอบพี่นะเองเป็นเกย์หรือเปล่า พี่ถามแค่นี้นะเองเป็นเกย์เป็นทอมหรือเปล่าถึงได้มาพูดอย่างนี้พี่ไม่ชอบเลยพี่ชอบผู้หญิงนะครับผมชอบผู้หญิงนะไม่ได้ชอบผู้ชายด้วยกัน นะครับก็ฝากให้น้องเขาคิดนะครับถ้าเกิดว่าฟังพี่ให้ดีนะไอ้น้องขอไม่เอ่ยชื่อนะครับครั้งที่สองนะครับฟังพี่ให้ดีนะ ถ้าเองพูดอย่างนี้ครั้งที่สองสามอีกพี่จะไม่คุยกับเอง พี่จะเลิกติดตามเองทันที พี่ฝากไว้คิดนะไอ้น้อง พี่รู้ว่าเองอายุจุดๆๆนะครับขอไม่เอ่ย นะครับน้องมันรู้ตัวนะครับถ้าน้องมาขอโทษพี่ให้อภัยแต่ถ้าน้องไม่ขอโทษไม่เป็นไรครับพี่จะยกเลิกติดตามทันทีและเวลาเจอน้องพี่กับน้องก็ไม่ต้องเจอกันอีกเช่นกัน นะครับผมไม่ชอบนะไอ้คนประเภทเนี้ยที่มันเข้าคอมเมนต์บอกว่าตัวเองนู่นนี่นั่นผมไม่ชอบ นะครับต่อไปนี้เองจะทำอะไรเชิญ เองจะโดนไอ้ลุงไอ้นั่นสาดน้ำเชิญพี่ไม่จะยุ่งแล้วพี่ไม่จัดการแล้ว นะครับพี่ไม่ยุ่งแล้วไอ้ลุงคนนั้นน่ะ นะครับอย่ามาให้พี่จัดการ พี่เลิกแล้ว นะครับพี่เลิกแล้วเองนั่นแหละยังไม่เลิกนะครับเองจะให้พี่ทำคนเดียวเนี่ยทำไม่ได้หรอกเองทำด้วยตัวเองบ้างเองอายุจุดๆเท่านี้แล้วอะนะครับ ฝากไว้คิดนะไอ้น้องพูดอีกรอบนึงพี่ไม่ชอบเกย์นะครับพี่ไม่ชอบผู้ชายด้วยกันเอาง่ายๆนะครับผมชอบผู้หญิงที่สเปคเนี่ยคือตัวเล็กได้ไหมได้นะครับเป็นคนที่แบบว่าผอมนะไม่ใช่อ้วนถึงผมจะอ้วนเนี่ยแต่สเปคผมผอม นะครับอาจจะสูงเท่ากันหรือว่าสูง180 170อะไรก็ตามแต่ผมชอบหมดนะครับมันเป็นสเปคนะครับสเปคของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นะครับมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ฝากให้น้องคิดนะครับถ้ามีรอบที่2เองพิมพ์มาว่าตัวเองอีกพี่จะยกเลิกติดตามเองทันทีและเวลาที่เองมาชุมแสงหรือเองจะไปไหนพี่ไม่สนใจแล้ว นะครับพี่จะอยู่เฉยๆเวลาเองโบกมือใหม่ๆพี่จะอยู่เฉยๆเหมือนกับคนไม่รู้จัก นะครับ หวังว่าน้องคงจะเข้าใจอายุโตป่านนี้แล้วหัดมีสมองคิดซะบ้าง นะครับผมไม่ได้ด่าน้องนะครับผมพูดความจริงว่าเองมีหัวสมองคิดอยู่แล้วหัดให้เองคิดซะบ้าง เองมาดูคลิปพี่ได้แต่เองห้ามพิมพ์อย่างนี้พี่ไม่ชอบเลย นะครับมันเหมือนเองเป็นเกย์นะครับแล้วพี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชายด้วยกัน นะครับ <coughs> ไอเรื่องลุงคนนั้นสาดน้ำพี่ไม่ยุ่งแล้วนะ บอกเลยพี่ไม่ยุ่งแล้วนะครับถ้าเองจะขอให้ถ่ายขบวนอะไรเนี่ยพี่จะไม่ถ่าย นะครับ ผมจะไม่ถ่ายเลยถ้าน้องเขาขอมานะครับแต่ถ้าเป็นท่านผู้ชมคนอื่นนะครับที่ไม่ใช่น้องคนนี้ผมให้ได้ นะครับแต่ถ้าน้องคนนี้ทำรอบสองผมจะไม่ให้เลยเด็ดขาด นะครับถ่ายนะถ่ายแต่ว่า ไม่ใช่แบบว่าน้องขอนะครับคือผมถ่ายเองบางทีเนี่ยอย่างคลิปที่ผ่านมาขบวน9เนี่ยถึง107ที่ผมถ่ายเนี่ยอันนั้นผมถ่ายเองล้วนๆน้องไม่ได้ขอน้องเขาก็ถ่ายเอง น้องก็ไม่ได้ขอผมก็ไม่ได้ขอน้องเขา นะครับน้องเขาถ่ายเป็นเรื่องปกติและน้องเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าสำเนียงเนี่ยอาจจะพูดเหมือนภาษาอีสาน นะครับผมไม่รู้นะว่าเองเป็นคนจังหวัดไหนเนาะเป็นคนที่อยู่อีสานแล้วมาอยู่ที่จุดๆๆหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะครับขอไม่พูดและกันนะครับเงียบไว้นะครับไม่ใช่เงียบโทษพี่ไม่พูดดีกว่า นะครับก็ฝากไว้คิดแล้วกันโอ้โห9นาทีแล้วบ่นซะนานเชียวนะครับโอเคเข้าตกประเด็นเลยนะครับก็คำเตือนสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้นะครับอาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ใช่โทษอาจจะเป็นเรื่องที่บางคนรู้บางคนไม่รู้นะครับ และก็อาจจะมีคำพูดที่แบบว่าไม่สุภาพบ้างมีคำหยาบบ้างบางคลิปก็มีบางคลิปก็ไม่มีนะครับก็ขออภัยมาณที่ด้วยโอเคเมื่อ เข้าสู่ถกประเด็นเลยนะครับเมื่อตอนที่ผมอยู่โรงเรียนเนาะที่โรงเรียนชุมแสงชดูทิศเนี่ยนะครับผมกับเพื่อนก็นั่งเล่นกันอยู่นะครับผมไปเจอ TikTok ท่านหนึ่งนะครับเป็นข่าวเหมือน32ออกมั้งนะครับ มีใบใบหนึ่งนะครับจากกกต.เขาบอกว่า จะยุบพรรคก้าวไกลผมเห็นแล้วผมแบบฮะ อะไรนะนี่ประชาชนนะเว้ยเฮียเรื่องมา14ล้านเสียงมึงจะมายุบพรรคก้าวไกลแค่นี้เหรอ นะครับเหตุผลมันกระจอกมากเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งกกต.เนี่ยก็รับเรื่องร้องเรียนไปทั่ว และอีกอย่างหนึ่งผมขอแช่งเลยนะกกต.ต้องติดคุก ไอ้ชุดนี้ต้องติดคุก นะครับผมบอกไว้เลยนะมันอาจจะไม่จริงก็ได้ยุบพรรคก้าวไกลอ่ะมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับมันเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นแต่ผมดูมาจาก TikTok เนี่ยผมไม่ได้เชื่อว่ามันเป็นข่าวจริงหรอกแต่ในจดหมายเนี่ยมีคนคอมเมนต์บอกว่ามันเป็น2560ถ้าปี66นะมึงกูพร้อมลงถนนเลย นะครับพร้อมลงถนนเลย นะฮะพร้อมลงถนนเลยต่อต้าน นะครับคือลุงมึงจะอยู่อีก2ปีอ่ะอีก2ปีมึงก็เกษียณแล้วอ่ะ นะครับมึงให้คนใหม่อ่ะคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาบริหารประเทศบ้างเถอะกูไหว้แหละนะครับไหว้ไปก็เท่านั้นแหละมันก็ทำอยู่ที่เดิมท่านผู้ชมก็รู้ นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับพิธาเนี่ยวันนี้ก็เดินทางไปที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อ <coughs> ไปจัดการปัญหาเกี่ยวกับคอร์รัปชันที่มันเกิดขึ้นในประเทศนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยกกต.เนี่ยจะยังไม่รับรองนะครับแต่เขาบอกว่า ไม่รู้ว่าเร็วๆนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับถ้าข้อมูลผิดขออภัยเนาะนะครับโอเคมีเรื่องอะไรอีกอะเดี๋ยวขอนึกก่อนนะครับเรื่องที่1เป็นพิธา นะครับอ๋อ เรื่องที่2นะครับเรื่องที่2ก็อันนี้เนี่ยนอกถกประเด็นนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน รถไฟภาคอีสานนะครับเป็นดินกัดเซาะรางรถไฟนะครับเมื่อวานก็วันที่7เนาะนะครับขบวน134อ่ะล่าช้าไปประมาณ600กว่าก็รอจากการเปิดทางออกมาตอน 5:30 กว่าๆนะครับ ส่วน26เนี่ย500กว่าออกประมาณตี 5กว่านะครับตอนนี้ก็เปิดทางให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเมื่อวานมีขบวนไหนล่าช้ามั่งเนี่ยโอ้โหว่าจะเป็น13426 418 417ด้วยมั้งไม่แน่ใจนะครับมันเป็นภาคอีสานเนาะนะครับโอเคก็ต้องระมัดระวังเนาะช่วงนี้เนี่ยเมื่อตอนที่ผมอยู่เรียนเนี่ยเมื่อช่วงบ่ายนะครับฝนก็ตกลงมานะครับตกไปปล่อยๆสักพักหนึ่งหยุด เอ้ยโทษสักพักหนึ่งหยุดแล้วก็ตกอีกนะครับแล้วก็หยุดแล้วก็มีแสงแดดออกมานะครับบางที่เป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้กลางคืนก็มีฟ้าแลบนะครับแต่ไม่ได้มีเสียงอะไรนะครับแค่ฟ้าแลบเฉยๆนะครับโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มเจ็ด นาทีนะครับก็เดี๋ยวลงคลิปให้สำหรับรถธรรมดา21นะครับก็ผมเนี่ยฟังผมนะผมไม่ได้ถ่ายทุกวัน นะครับผมไม่ได้ถ่ายทุกวันนะครับแล้วแต่อารมณ์และกันนะครับบางวันถ่ายบางวันไม่ถ่าย นะครับแล้วแต่นะครับ <coughs> แล้วแต่นะผมไม่ได้เป็นโควิดนะครับคือท่านผู้ชมเนี่ยต้องเข้าใจเหตุผลด้วยผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้วนานแล้วแหละนะครับลองไปหาดูได้ว่าทำไมผมถึงไม่ถ่ายรถไฟตอนกลางคืนและทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยถ่ายแค่บางวันไม่ได้ถ่ายทุกวันหรือว่าบางทีไปถ่ายตรงหน้าวัดคลองนงเพราะเหตุผลอะไรนะครับคุณสามารถไป search หาดูเลื่อนหาดูก็ได้ นะครับผมเคยทำไว้แล้วเนาะนะครับ โอเคก็ โอ้ยไม่ได้เป็นโควิดเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ สองทุ่มแปด เนาะนะครับเดี๋ยวก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟไทยกับฮาร์ทบีทจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ รวมถึงน้องคนนั้นที่ผมเอ่ยเนี่ยไม่ได้เอ่ยโทษไม่ได้เอ่ยนะครับจุดๆๆนะฮะสิ่งที่พี่พูดไปเนี่ยพี่พูดเรื่องจริงไม่ได้แฉเอง นะครับพี่พูดด้วยใจจริงถ้าเองทำรอบที่2อีก รู้แล้วนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับพี่จะไม่ทำตามที่เองบอกถ้าเองมาชุมแสงหรือไปที่ไหนเนี่ยพี่ขอไม่รับรู้ นี่คือเตือนครั้งที่1นะครับพี่ขอไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นนะครับเองใช้คำพูดที่มันสุภาพหน่อยได้ไหมอย่างเช่นพี่อย่างเงี้ยรับได้แต่นี่มาบอกว่าตัวเองคืออะไร นะครับน้องเป็นเกย์หรอ นะครับน้องชอบพี่หรอฟังนะพี่ไม่ได้ชอบน้องครับ พี่เป็นผู้ชายไม่ใช่แบบว่าเป็นเกย์ตุ๊ดกระเทยอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับพี่ชอบผู้หญิงตั้งหาก นะครับสเปค สูงเท่ากันหรือว่าจะตัวเตี้ยตัวสูงร้อย สูงประมาณ170 110 180นะครับ <coughs> ถ้าเรื่องน้ำหนักเนี่ยผอมประมาณ40นะครับนี่คือสเปคผมนะครับบางคนก็เป็นแบบผมแหละนะครับถึงผมจะอ้วนแต่ว่าผมชอบสเปคแบบนี้ นะครับโอเคก็ หวังว่าน้องคงจะเข้าใจนะครับพี่พูดเตือนครั้งที่หนึ่ง นะครับนี่คือเตือนครั้งที่หนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยพี่เนี่ย จะ ไม่พูดดีกว่านะครับขอไม่พูดเนาะนะครับโอเควันนี้ก็ขอลำลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไปชาร์จแบตแล้วก็ลงคลิปทันทีนะครับอย่าลืมนะฮะอีกสักรอบนึงนะครับถ้าท่านผู้ชมเนี่ย อ่ะผมมีเรื่องจะแจ้งดีกว่าโทษเอาใหม่นะครับผมมีเรื่องจะแจ้งนะครับอันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ดูคลิปจากช่องพี่ละเมอนะครับเขาทำเกี่ยวกับทดสอบสังคมเดี๋ยวประมาณเร็วๆนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ผมจบม.6 ไปเนี่ยผมน่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการทดสอบสังคมก็คืออย่างที่พี่ละเมอเขาทำไม่ว่าจะเป็น ที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับกลัวบันไดหรือไม่ก็ทางข้ามม้าลายแล้วก็ คนตาบอดเนี่ยนะครับมีคนมาฉกเงินคนตาบอดอย่างเงี้ย นะครับผมก็จะทำตามที่พี่เขานะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลอกเลียนแบบเขานะอันนี้ผมจะทำเองนะครับอาจจะมีบางส่วนที่ผมเนี่ยไปคิดเองแล้วก็เลียนแบบพี่เขามานะครับแต่การจะทำอย่างนี้เนี่ยต้องมีการเตรียมด้วยนะครับเตรียมกับตากล้องเพื่อนที่จะมาถ่ายนะครับไปสู่สาธารณะ นะครับเร็วๆนี้แหละนะครับแต่หลังจากที่จบม.6 แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปทดสอบสังคมกัน นะครับผมเนี่ยอาจจะถ่ายเองนะครับไม่ได้แบบว่าแบบให้ คนนั้นถ่ายนะครับก็คือแบบว่าผมถ่ายคนเดียวเนาะเวลาถ่ายคลิปเนี่ยไม่มีคนถ่ายผมก็ถ่ายเอง นะครับผมเนี่ยจะมาทดสอบนะครับว่าคนไทยจะเป็นยังไงบ้าง นะครับแล้วก็ จะมีอีกเยอะเลยนะครับ มีเยอะเลยนะครับที่จะทำ นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเห็นพี่ละเมอเขาทำผมก็อยากทำบ้างนะครับเพื่อเป็นสื่อกลางว่าประเทศไทยมีน้ำใจจริงๆนะครับก็คือคนไทยเราเนี่ยมีน้ำใจจริงๆแล้วก็อีกคลิปนึงผมแถมให้คลิป ที่พี่เขาเนี่ย ปลอมเป็นคนขาหักและล้มนะครับทุกคนเนี่ยก็เข้ามาช่วยกันอย่างเต็มที่นั่นแหละผมจะทำประมาณนั้นนะครับแต่ผมจะถ่ายเองไม่ได้ถ่ายแบบว่าให้เพื่อนถ่ายเนาะเพราะว่าผมแบบถ้าเพื่อนถ่ายถ่ายได้นะครับเดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนว่าจะทำดีไหมนะครับเพราะว่าการที่จะทำคลิปแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับการถ่ายรถไฟคือเราถ่ายเลยแต่การทำคลิปพวกนี้เนี่ยบางทีเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายเนาะบางทีเวลาเราถ่ายเนี่ยนะครับ ก็อาจจะติดหน้าพี่คนนั้นมาก็ได้นะครับเขาสามารถแจ้งความเราได้เหมือนกันนะครับนะมันเป็นกฎหมายใหม่เนาะนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเซิร์ชหาได้นะครับก็คือบางทีถ้าผมถ่ายเนี่ย ก็ต้องเบลอไม่ก็เอาสติกเกอร์เนี่ยนะครับที่เป็นแบบว่าไอโมจิอะนะครับเอามาแปะหน้าไว้นะครับอย่างเนี้ยเป็นต้น นะครับเดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนนะครับว่าจะทำยังไงเป็นแนวไหนนะครับอาจจะคล้ายๆคลิปพี่เขาแต่ไม่ได้เป็นการเลียนแบบ นะครับไม่ได้เลียนแบบ 100% นะแต่จะดูคลิปพี่เขาแล้วก็เอามาศึกษา นะครับว่าพี่เขาเนี่ยแสดงยังไงอะไรบ้างนะครับโอเควันนี้ก็คงต้องลาจริงๆแล้วนะครับบ๊ายบายอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยอะๆเลยนะครับกระทืบไลค์กระทืบกดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายไปอาบน้ำชาร์จแบตแล้วบูม